สวัสดีครับผม JOETHz คลิปนี้เราอยู่กับเกม GTA Chinatown Wars ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเล่นแบบเนื้อเรื่องเลยนะ อืมพระเอกนี่โคตรหล่อ <laughs> พ่อของฉันตายในเกาลูนอ้าวเริ่มเกมมาพ่อตายเลยนะครับ จังหวะนี้ <laughs> พระเอกนี่น่าเศร้าจริงๆนะครับเนี่ยไอ้ตีคนนี้ เขาบอกกับฉันเสมอว่าชีวิตนักเลงมันสั้นจุดจูเลยทีเดียวเชียว เขาว่ากันว่าพ่อของฉันตายขณะที่นั่งสมาธิในวัดด้วยซ้ำ เขาแค่อยากจะไปบูชาพระเจ้า แต่ตอนนี้เขาได้ไปคุยกับพระเจ้าแล้ว <laughs> แปลหานิดนึงนะ ฉันสาบานที่หน้าหลุมศพของพ่อของฉัน ฉันจะแก้แค้นให้กับพ่อของฉันให้ได้เลย และฉันก็ได้รับมรดกมา มันก็คือดาบ Yu Jian ดาบที่ส่งมอบมาหลายชั่วคน และใครที่มีดาบนี้ก็จะกลายเป็นประมุข พ่อของฉันได้มาจากประเพณีการชนะเล่นไพ่มาอ้าวสังงานเดียว เกมไพ่นะ ได้ชนะเกมไพ่แล้วก็ได้ดาบงี่เง่านี้มาพระเอกว่าอย่างนั้น และถ้าใครมีดาบนี้ก็จะเป็นหัวหน้าคนใหม่ ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปที่อเมริกา ไปที่เมือง Liberty City เพื่อมอบดาบเวนเนี่ย <laughs> ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะต้องไปเมืองนี้เพื่อมอบดาบ ฉันหวังว่าจะไม่มีใครหักหลังฉันนะในการส่งดาบนี้มา และฉันจะต้องไปส่งให้กับลุงเจ้าอารมณ์และก็บ้าอำนาจ และตอนนี้เขากำลังทำสื่อลามก <laughs> ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์กังฟูอยู่อืมอะไรวะ หมายความว่าไง <laughs> ทำหนังลามกที่เกี่ยวกับกังฟูเหรอเพื่อน โอ้โห น่าดูนะเนี่ย แปลกๆ และแม้ว่างานนี้มันจะเป็นงานง่ายๆ แต่มันก็คงไม่ง่ายสินะ ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไง ฉันรู้สึกคาดหวังมากๆเลย และคนของลุงของเราก็จะส่งคนมารับเรานี่เองครับนี่ไอ้รถม่วงเนี่ย เฮ้ย โอ้โหน่าแกก็คือ Huang Lee สินะ Huang Lee หน้าตาบื้อจังเลยแกเนี่ย ส่งของมาให้กับฉันแล้วก็ไปกับเรา อ้าว ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นะครับ นี่ แย่แล้ว โดดหนี ลูกปืนว่ะเพื่อน นี่ อ้าวเว้ยบอกว่าให้โดด โดดอะไรวะเนี่ย กูโดน headshot แล้วตอนนี้ หลังจากนั้นครับพระเอกก็โดน headshot เข้าให้นะครับ แล้วก็ถูกจับตัวไปในรถคันสีม่วงคันนี้แหละนะ อืม นี่ครับจาก Rockstar Team Present เลยนะครับเกมนี้ อืม กี่ปีแล้วไม่รู้เหมือนกัน GTA Chinatown Wars และตัวเกมครับก็จะเล่าเหตุการณ์หลังจากที่เราโดน headshot แล้วนี่ครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนาะ อืม นี่ไงเราก็นอนเอ๋ออยู่นะครับ <laughs> เฮ้ย หัวของฉัน อะไรวะเนี่ย แย่จริง ฉันรู้สึกว่าฉันถูกซุ่มโจมตีนะเนี่ย อืม และตอนนี้ครับ คนที่ขับรถอยู่สองคนเป็นชายชุดดำนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อเมริกาเว้ยไอ้น้อง
Axe off a cough,
<laughs> มันว่าอย่างนั้นนะ
fingers steel drum,
เฮ้ แกคิดว่ามันตายแล้วหรือยังวะ
scum of
เออไม่ชัวร์ป่ะเพื่อน ก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ตายหรือยังวะ บอกมันหน่อยสิ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยเพลงนี้ เพลงแรปเนี่ย <laughs> เฮ้ย อาจจะต้องดูให้แน่ๆใจนะ ให้แน่ใจนะ แน่ๆมาแต่ไหนวะ กระสุนที่หัวเข้ามาเนี่ยมันเจาะเข้าไปในศีรษะมันแล้ว มันก็น่าจะตายสิเพื่อน อืม มันต้องนำไปสู่ความตายแน่นอนเลย หรือว่าแกจะตรวจที่ตูดมันล่ะเพื่อน ว่ามันตายจริงหรือเปล่า อ่าเป็นมุกเหรอ ตลกตรงไหนวะเนี่ย แกอายุห้าสิบแล้ว แกต้องฉลาดกว่านี้ในการปล้นนะเพื่อน อืม เราต้องทำให้มัน เอ่อ ไม่มีชีพจรอะไรอย่างนี้ก็คือ เราต้องทำให้มันตายแบบสิ้นซากอะไรอย่างนี้นะ ก็คือมีประสบการณ์มาห้าสิบปีแล้ว จะให้ตำรวจสืบสาวมาถึงเราไม่ได้ ดูว่ามันจะไม่เคลื่อนไหวแล้ว ไม่หายใจด้วย ฉันเดิมพันได้เลย เดิมพันกับชื่อเสียงของฉัน มันตายแน่นอนเลย ใช่ แย่จัง มันเป็นเรื่องที่แย่มากตอนนี้ และยำมากเลยเพื่อนเอ้ย มัน <laughs> กำลังเถียงกันอยู่นั่นเองครับ ว่าจะทำยังไงดีกับศพของเราอะไรอย่างนี้ แกไม่มีสมองเลยเนี่ย คิดก่อนซิ คิดก่อนจะทำ ทำยังไงดี เออ จะคิดออกแล้ว เราควรทิ้งมัน อ่า มันจะทิ้งเราแล้วนะครับ ตอนนี้ หาวิธีทิ้งเรายังไงดี ฉันคิดว่าต้องโยนมันทิ้งไป เราจะต้องทำยังไงล่ะ ก็ทำให้มันหลุดพ้นจากพวกเราไงล่ะเพื่อน แน่นอน รีบทำกันเถอะ ฉันจะช็อกตายแล้วตอนนี้ โอเค หยุดรถ ไม่สิ เราต้องทิ้งมันไปกับรถ อ๋อ โอเค อ่า มันกระโดดหนีนะ แล้วก็ทิ้งเราลงน้ำไปนะครับ จังหวะนี้ พระเอกจมน้ำตายเนี่ยเลยนะครับ นี่เลย แล้วก็หาวิธีออกมานะ ก็คือการเอาหมัดในตำนานของเรานะครับ วันพันแมน หลายพันเลยแหละเมื่อกี้ ตุ๋ยกระจกไป อืม นี่ โอ้โห ลุกขึ้นมาหล่อแบบนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห พระเจ้าช่วย เมื่อกี้จะเกือบจะจมน้ำตายไปแล้วนะเนี่ย โชคดีว่าเป็นพระเอกก็เลยรอดมาได้ พ่อของฉันนี่ยอมจ่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แค่ไอ้ดาบเวนนั่น ฉันต้องไปหารถแล้วก็ไปหาลุงเคนนี่เพื่อที่จะคุยเรื่องนี้กัน นี่ แล้วเขาบอกว่าให้กดสตาร์ทเพื่อที่จะ skip ด้วยนะครับ skip ฉากอะไรงี้นี่ไง แล้วก็มีรถจอดอยู่นะครับ เหมือนกับนัดกันไว้ <laughs> แล้วก็จะแนะนำระบบปล้นครับ จังหวะนี้จัดไป ไปครับไปที่ร้านอาหารของลุงเคนนี่ อ้าวไหนบอกว่าทำหนังกังฟูเนี่ยปะโธ่ <laughs> อยากไปที่สตูดิโอของลุงจริงๆ จะไปสมัครเป็นพระเอกอะไรงี้ได้ปะครับเนี่ย โอ้โห ฉากสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ไป ไปครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาโหลดมาเล่นนะ หรือว่าไปหาซื้อมาเล่นก็ได้ เดี๋ยวเราเล่นไปด้วยกัน แล้วก็สอนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เกมนี้ภาพสวยนะ เขาบอกว่าเป็นเกม The Best ในสมัยนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเกมสมัยนั้นนะภาพไม่สวยขนาดนี้นะ ขนาดเป็นเกม ดี เอส เนาะ แต่ตอนนี้ผมเล่นใน พี เอส พี นะครับ นี่เลย มาครับ มาเจอลุงของเราแล้ว ลุงเคนนี่ โอ้โหลุงเคนนี่หน้าตาไปไหนเนี่ยโอ้ยหน้าเข้มมาก เอ้าฉันคิดว่าแกตายไปแล้วเนี่ยได้ยินมาอืมมาถึงก็ <laughs> อวยพรแล้วเลย แต่ก็ขอบคุณนะที่แกยังมีชีวิตอยู่เฮ้ยพูดหล่อนะเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพูดให้ฟังหน่อยซิ นี่พี่ก็บอกนะ เฮ้ยลุงงานเข้าแล้วผมเกือบตาย ผมเพิ่งไปดูระบำเปลื้องผ้ามาแล้วผมก็อยู่ใน โต๊ะ วี ไอ พี ด้วยในไนท์คลับนะแต่ดูเหมือนว่าผมจะโดนปล้นนะลุงอ่าเป็นเหมือนมุกตลกของพระเอกนะอืม <laughs> โต๊ะ วี ไอ พี ยังไงวะ และผมก็เกือบตายแต่ก็โชคดีที่มาหาลุงได้เนี่ย นี่ก็คือการต้อนรับจากเมืองของลุงเหรอเนี่ยไม่ดีเลยนะลุงโธ่ เอ้ยแย่จริงแกนี่มันเพย์บอยเหมือนกับพ่อของแกแล้วนะเนี่ย อืมมะม่วงหล่นไม่ใกล้ต้นไกลต้นอ่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าจะมีพวกอันตรายในเมืองนี้นะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพวกโจรเต็มไปหมดเลยที่ต้องการของจากแกใช่มันก็คือดาบดาบละเพื่อน ดาบที่จะมาส่งให้ลุงนั้นมันหายไปไหน ดาบ Yu Jian เนี่ยอืมดาบอ่านยากๆเนี่ย ผมคิดว่ามันหายไปแล้วลุงงานเข้าจริงๆเลยฮะ <laughs> ดาบหายไปแล้วผมคิดว่ามันน่าจะโดนปล้นน่ะ เพราะว่ามีบริการไร้ประโยชน์ของลุงมาอยู่ด้วยไงล่ะอ้าวทั้งนั้นเจียวเอ๊ะแกยังมาเสแสร้งนะไอ้เจ้าสารเลวน้อย ดาบนั่นมันคือของขวัญให้แกช้อนนะดาบ Yu Jian เนี่ยจงไปหามันมา เฮ้ แกต้องเอามันมานะเพราะว่าดาบนั่นจะทำให้ฉันขึ้นรับตำแหน่ง อ๋อนี่ไงเขาจะเปลี่ยนตัวผู้รับตำแหน่งนั่นเองครับแต่ว่าไม่มีดาบก็ขึ้นตำแหน่งไม่ได้นั่นเองอ้าวงานเข้าแล้วและสถานะตอนนี้ก็ไม่แน่นอนนะสิเพราะว่ามันไม่มีดาบนั่น เกียรติยศ ของฉันถูกครอบงำแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิลุงนี่ไม่ใช่ปีสอง สี่เก้าเก้านะทำไมมันโหดจังเลยเนี่ยแปลให้เข้าใจง่ายๆนี่ไอ้ดาบนั่นนะมันเป็นดาบของตระกูลของผมนะลุงจะเอาไปได้ไงเนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพ่อของแกตายแล้วเดสสมอลเล่ไปแล้วนะ ถ้าแกอยากได้มันมาเล่นเกมไพ่กับฉันไหมล่ะฉันจะมอบ แก๊งไทแอดแล้วก็ให้แกเป็นบอสในเมือง Liberty City นี้เลย แต่มันเป็นเจตจำนงแห่งไฟว่าไปนั่นนะมันนารูโตะแล้วมันเป็นเจตจำนงเฮ้ยเจตจำนงของพ่อของแกพ่อของแกเป็นคนดีแต่เขาตายแล้วและนั่นคือสิ่งที่ประเพณี เอ่อบอกให้ฉันได้รับผิดชอบว่าฉันจะต้อง นำความปรารถนานั่นมาให้แก่ฉันก็คือดาบนี่เองครับเนี่ยพูดเป็นกวีไปได้ แต่ไม่เป็นไร ฉันจัดเตรียมอพาร์ตเมนต์ให้กับแกแล้วแกไปนอนพักซะแล้วก็ พักผ่อนสงบสติอารมณ์ของแกก่อนอ่าแล้วก็ให้แกสงบแล้วเราค่อยคุยกันและอย่าลืมเช็ดเลือดที่หัวของแกด้วยเฮ้ยพูดโคตรหล่อเลยว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ เตรียมรถให้เราด้วยไม่ใช่ดิเตรียม <laughs> เตรียมที่พักครับไม่ใช่รถอ่าโอเค และทีนี้เราก็ต้องเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของเรานี่ครับอุ้ยสวยนะครับเนี่ย อ่ะเข้าไปครับเขาบอกว่าให้กดตัว อาร์ แล้วก็เบรกนี่เบรกเข้าไป อันนี้ก็คือจุด save ของเรานั่นแหละนะนี่เลย มีข่าวด้วยนะครับ Liberty City อ๋อ Liberty City นี่ก็คือเมืองที่อยู่ในประเทศอเมริกาเนาะตอนนี้เราเป็นคนจีนนะที่มาประเทศอเมริกานะครับนี่อพาร์ตเมนต์ของคุณสามารถโหลดแล้วก็บันทึกได้จากตรงนี้มันคือที่ที่ใกล้ที่สุดนะอืม และเราสามารถเข้าไป ภายในอพาร์ตเมนต์ได้ และคุณสามารถค้นหาอพาร์ตเมนต์ของคุณได้จากการมองหาสิ่งนี้ก็คือไอ้รูปเหมือนบ้านเขียวๆเนาะอืมเฮ้ยเขาก็บอกละเอียดเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงมันจะเป็นเครื่องหมายเล็กๆนะ โอเคแล้วก็จะมี garage ด้วยอ๋อ garage ก็คือที่จอดรถนั่นเองมันเป็นที่จอดรถขนาดใหญ่นะ ใส่เข้าไปได้หมดนะถ้าจะเอาอะไรใส่เข้าไป <laughs> และถ้ารถใส่เข้าไปแล้วมันก็จะถูกบันทึกไว้ด้วยโอ้ยสุดยอดไปเลยครับนี่ไง save แล้ว ได้ตังค์มาด้วยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ภาคนี้ง่ายดีนะก็คือถ้าเราจะขึ้นรถนี้วิ่งเข้าไปที่หน้า garage เท่านั้นเนาะมันก็จะ พาเราเข้าสู่ การขึ้นรถเลยอะไรอย่างนี้นี่ไง และ quest ต่อไปเราก็ต้องมาอ่านอีเมลนั่นเองครับอีเมลอีเมลนี่ไง เป็นเมลจากลุงเคนนี่นะครับแกก็บอกซึ้งๆกับเราในอีเมลนะครับแกบอกว่าขอโทษนะหลานชายการประชุมของเราค่อนข้างที่ตึงเครียดนิดนึง ฉันคิดถึงพ่อของแกอย่างซาบซึ้งเลยเขาเป็นเหมือนพี่ชายของฉันความจริงเขาเป็นพี่น้องกับฉันด้วยซ้ำแหละแต่ฉันหวังว่าอพาร์ตเมนต์นี้จะช่วยทำให้แกสงบลงได้นะอืม ก็เป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะทำได้อะไรอย่างนี้ ส่วนอีเมลเหลืองๆข้างล่างนะไม่สำคัญนะครับแล้วเราก็กด save ได้จากตรงนี้เลยนะนี่ไง อ่ะโอเค ไปเดี๋ยวเราจะรับงานต่อกับลุงเลยนะครับนี่เล่นยาวๆหน่อยแล้วกันนะนี่ไงแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ และรถของเรานะมันก็จะออกมาอัตโนมัติเลยนะครับเออถือว่าทำดีนะครับเนี่ยไปครับนี่มีเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าไม่มีเพลงนี่ไม่ขับดีกว่ารถมันไม่มัน ไปครับจอดเลย <laughs> จอดหน้ากลางไฟแดงเลยเลยพี่โหดจังอืม มาคุยกับลุงเคนนี่กันต่อ อ้าวนี่ไงลุงเคนนี่ว่าไงครับลุง ยินดีต้อนรับนะหลานชายที่รักในที่สุดแกก็มาแล้วอืม เก็บรถเร็วไวจริงๆเลยแกเนี่ยตอนนี้เราสูญเสียดาบ Yu Jian ไปทำยังไงดีตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ happy เลยไม่มีความสุขแล้วก็นอนไม่หลับเลยนะตอนนี้นะเฮ้ยลุงของเรานี่กระหายอย่างกับ เอ่อแหวน The Lord of the Ring เลยนะเนี่ย เฮ้ผมต้องขอโทษด้วยครับลุงที่ทำให้ดาบมันหายไปมันสำคัญมากสินะไอ้ดาบนั่นมันเป็นเหมือนเพื่อนของลุงเลยสินะใช่ ฉันจะต้องจัดการหาดาบนั้นให้ได้ และตอนนี้ฉันก็นอนไม่หลับแล้วก็กังวลเป็นอย่างมาก แต่โปรดจงรู้ไว้ มันสำคัญกับครอบครัวของพวกเรา ผมต้องขอโทษจริงๆครับ แน่นอนเลยลุง ผมขอโทษที่ไม่สุภาพกับลุงครั้งก่อนเนี่ยก็คือบอกว่าบริการไม่ มันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างงี้เนาะ แต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะช่วยลุง ผมอยากจะตามหามัน แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าใครคือคนที่อยากจะฆ่าผม อืม ไอ้พวกอเมริกันสองคนนะเนาะ ผมจะตัดลิ้นมันออกมา ย่างกินเลยครับ อะไรงี้ อุ้ย ขอบคุณนายมากเลยไอ้หลานชาย ถ้าแกต้องการช่วยฉัน แกแค่พูดออกมา อืม โอเค นี่ไง แต่แกต้องฝึกก่อนนะ พูดเฉยๆมันไม่ได้หรอกนะ การทำธุรกิจในครั้งนี้เนี่ยมันต้องจัดการ มันไม่ใช่ว่าจัดการด้วยความโกรธแล้วแกจะโอเค และตอนนี้น่ะ ฉันมีทีมงานด้วยจะช่วยแก อ๋อ โอเค นี่ไง ก็คือจะใช้ความโกรธในการแก้แค้นไม่ได้นะ ต้องมีฝีมือด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าแกต้องการ แกกลับมาหาฉันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อแกเก่งแล้ว มันง่ายใช่ไหมล่ะ งานเราก็คือไปหาคนที่ช่วยได้นี่ครับ อืม หมายความว่าลุงนี่ให้เราไปหาใครบางคนนะ ป่ะ ไปหาใครบางคนที่จะช่วยเราให้เก่งได้นี่เองเนาะ และตัวเกมเหมือนจะให้เรา เอ่อ เลือก จี พี เอส นะ ป่ะ ให้ mark จี พี เอส เหรอ mark ไปไหนเนี่ย <gasps> อ่ะ นี่ไง mark จี พี เอส เหรอลุง แล้วผมจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าจะให้ผม mark ที่ไหนเนี่ย เอานี่ไง เขาบอกว่าให้กดสี่เหลี่ยม อ๋อ แล้วก็มาที่สองนี่ไง อ๋อ โอเค นี่ไง ให้ mark จุดนี่เองครับ เพื่อที่จะไปตรงนั้นเหรอ ไป ไปครับ <gasps> นี่ก็คือไปหาคนที่จะช่วยเราได้ เพื่อที่จะให้เราเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ แกว่าอย่างนั้น นี่ อันนี้ก็คือการขับรถในยามค่ำคืนนะ เออ เขาก็ทำดีเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่เลย คลิปก็ให้ ซ้ายขวาซ้าย หน้าหลัง ซ้ายขวา <laughs> อ่ะ ไปครับ นี่ไง ใกล้ถึงแล้ว อู้ด้านในต้องมีใครสักคนอยู่แน่เลย ป่ะ เลี้ยวขวาเข้าให้ นี่ไง จุดตรงนี้ใครวะเนี่ย ดูก่อนสิ เฮ้ย ขาวๆแบบนี้ อย่าบอกนะว่า นี่ เธอก็คือหลินนั่นเองครับ หลิงหลิงไม่ใช่หลิน เฮ้ย จะบ้าเหรอ นี่มันรถของเคนนี่นี่ แกเอามาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมคือหลานชายสุดหล่อของเขาครับ อ๋อ ว่าไงนะ นายก็คือเศรษฐีโง่ที่ทำดาบหายสินะ <laughs> ละงานเจียว โอเค โอเค พวกอเมริกันนี่มันเขาชอบเสียดสี ผมแบบนี้สินะ อืม อ้าว เอาล่ะ ดูเหมือนว่าสายสืบจะมาแล้วนะ ไอ้พวกหมูพวกนี้ หมูก็หมายความว่าพวกตำรวจเองครับ พวกหมูเนาะ นี่แล้วเขาก็จะแนะนำนะว่ามันจะมีดาวเหลืองออกมาถ้าตำรวจไล่เราเนี่ยครับ นี่ และดาวพวกนี้มันก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเรา <laughs> ถ้าเราไปตุ๋ยประชาชนอะไรเงี้ย แล้วก็ไปทำอะไรไม่ดีเนาะ แต่ว่าก็มีวิธีการหนีตำรวจอยู่ก็คือการทำให้รถตำรวจมันพังนั่นเอง เออ แล้วก็ดาวของตำรวจก็จะลดลงตามรถที่พังนั่นเองครับ นี่ ตัวเกมก็จะสอนเราเล่นเหรอ ใช่ไหม เอาล่ะ ฉันจะแต่งงานกับเขา ถ้าเขาชนะได้ อ๋อ <laughs> แกบอกว่าให้เราหนีจากตำรวจให้ได้นะ ถ้าหนีได้ฉันจะแต่งงานกับคนนั้นเลยอะไรงี้ โอ้ยจริงว่ะเนี่ยเจ๊ ไอ้อยู่ดีๆก็ได้จะได้เมียแล้วครับจังหวะนี้ ได้เมียจากการ <laughs> หนีตำรวจเหรอ นี่ไง วิธีหนีตำรวจ ชนครับ ชนตำรวจให้พัง นี่พังว่ะวะไม่พังว่ะ นี่ไง พังมาแล้วหนึ่งคัน และไอ้ดาวตำรวจมันก็จะหายไปนะ รอดู นี่ไง ไม่หายว่ะ แต่มันจะหายนะ รอดูนะทุกคน นี่ แต่ตอนนี้เราต้องพยายามล่อตำรวจออกมา นี่ไง พังไปสอง นี่ไงหายไปแล้ว พาเธอไปที่ปลอดภัย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า พาเธอกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเรา เฮ้ย เอาไปทำอะไรวะเนี่ย เอ้า เธอบอกว่าจะเป็นเมียเราดิว่า อ่า แล้วก็ไปตามจุดสีเหลืองเลยนะ อ๋อ เรากลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองเพื่อที่จะพาเธอไปที่ห้องหอเองครับ จังหวะนี้ไม่น่ารอดนั่นหลิง <laughs> หลิงจะกลายเป็นเมียเราใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ขึ้นไปกินกาแฟกับผมไหมครับ นายพูดตลกนั่นเนี่ย แต่ฉันจะเอารถไปคืนลุงเคนนี่ก่อน อ้าวซะงั้นเชียว โดนหลอกแล้วเนี่ย เขามีหนังให้ฉันดูด้วยนะ เป็นหนังฆาตกรแบบ hardcore อะไรอย่างงี้ ฮะ <laughs> เอ้า คุณจะไม่ตอบรับปากผมเลย คุณจะไปไหนเนี่ย โอ้แย่จัง คุณไปดูหนังที่ห้องผมก็ได้นะครับ เอออย่างนั้นเชียว อ้าว แล้วเธอก็ชี้ด้านล่างนะครับ นี่ นี่แกบอกว่าเข้าไปเถอะนะ ลาก่อนนะพ่อหนุ่มเอ้ย see you again แล้วเจอกันอีกรอบ อ้าวซะงั้นเจียว ป่ะ หลังจากนั้นเราก็แห้วไปนะครับ โธ่อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ก็คือที่ซ่อมรถเนาะเมื่อกี้ แกไม่สามารถเอาดาบมาให้ลุงตามสัญญาได้ทีนะเนี่ย ฉันรู้สึกเซ็งจุงเบยเนี่ย การรับตำแหน่งนี่มันต้องมีดาบด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้ฉันกลายเป็นผู้นำได้เนี่ย เอ้ย ขอโทษด้วยนะครับลุง ผมมันแย่จริงๆเลย ผมสัญญาว่าจะเอาดาบมาคืนคุณเพื่อที่จะทำให้คุณขึ้นรับตำแหน่งให้เร็วที่สุดครับ หวังว่าพ่อของผมจะคิดแบบนั้นนะ ขอบคุณมากเลยหวง แกนี่มันเจ๋งจริงๆเลย ฉันหวังว่าฉันจะได้ดาบคืนมานะ <laughs> ลุงนี่ต้องการแต่ดาบนะครับเนี่ยโถซื้อเอาใหม่ไม่ได้แล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่ต้องเร่งด่วนขนาดนั้นหรอก ใช่ จะรีบไปไหนลุงโถตอนนี้น่ะธุรกิจของฉันถูกคุกคาม อ๋อ เหมือนมีพวกโจรน่ะไปก่อกวนอยู่ ฉันอยากจะให้แกน่ะไปเตะพวกนั้นก็คือไปจัดการพวกนั้นนั่นเองนะ ฮะ จริงเหรอ เออแล้วผมจะทำยังไงดี คุณจะให้ผมไปที่นั่นเหรอ แต่ผมทำไม่เป็นนะ อะไรงี้พระเอกบอกว่าอย่างนั้น ต้องให้แกฝึกอาวุธก่อน อืม โอเค ใช่ใช่พ่อของแกเสียชีวิตไปแล้ว อย่างน่าสยดสยองสยอง ฉันดีใจนะที่แกมาที่นี่ นี่ไง แกก็คือจะให้เราไปซ้อมก่อนนี่ครับ ก็คือพระเอกนี่เป็นเหมือนคนติ๋มติ๋มอยู่นะ ทั้งทั้งที่หน้าเหมือนโจรนะครับ <laughs> ก็คือให้เราไปซ้อมก่อนนะ นี่ โดยการมาหาหลิงนั่นเอง อ๋อ หลิงนั่นเหรอ นี่ คุณเคนนี่ส่งผมมาฝึกวรยุทธ์กับคุณสินะ ใช่ไหม ก็ใช่นะสิ จะสอนคุณ นี่ไม่ก็โอเคได้เลย มันเป็นเรื่องที่ง่ายแน่นอนเลย ผมพนันได้เลยนะ ผมต้องทำมันได้ เอ๊ะฟังดูดีนะ อ่า ฟังดูดีมาก การใช้ชีวิตในเมืองนี้ คุณต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะ เข้าใจไหม มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แสดงหมัดของคุณให้ฉันเห็นหน่อยสิ อ่า โอเค แสดงอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ <laughs> เอามันจะกระโดดไปทำไมเนี่ย นี่ไง ก็คือการต่อยโชว์สาวครับ นี่ โอ้โหผมแรงมาก กดย้ำๆครับ นี่ กดย้ำๆเพื่อที่จะก้านคอ แล้วก็กดสองอันนี้ นี่ กดสองอันนี้ นี่นี่ โอ้โห ต่อยตุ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 ยโอ้ย อ่ะ โอเค เจ๋งปะล่ะ โอ้โห โชว์พลัง เอ๊ะ ไม่เลวนี่ no bad no bad พลังขาคุณนี่ดีจริงๆนะเนี่ย อยากดูพลังอย่างอื่นจริงๆเลย <laughs> คุณต้องฝึกปืนด้วยนะ ฮะ จริงเหรอ ได้ เดี๋ยวผมจะลองดู อ๋อ ฝึกยิงปืนด้วยนะตอนนี้ วิธีเอาปืนออกมาครับ กด select นะ แล้วก็เลือกไปที่ปืน นี่แหละ แล้วก็เล็งเป้า แล้วก็ยิงครับ จังหวะนี้ยิงตัวโอนะง่ายๆ และเราห้ามทำ damage ถูกหลิงเลยนะ เพราะว่าถ้างั้น <laughs> ถ้างั้นเกมจะ over เลย เฮ้ หลิง หวงมาที่นี่เร็ว ตอนนี้ร้านอาหารจีนของเรานะถูกโจมตีอยู่ข้างถนนโดยพวกเด็กพังอ่ะ อยากจะให้แกกับหวงอ่ะ ไปช่วยดูหน่อย หลิงจะสอนแกนะ โอเคได้เลย เราควรเอาปืนระหว่างทางแล้วกัน โอเค แกบอกว่าเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีการหาปืนระหว่างทางให้กับคุณนี่เองครับ นี่เลย อ่ะ เราก็วิ่งมาตรงนี้ นี่ แกก็บอกกับเรานะว่า ในเมืองแห่งนี้เนี่ยฉันมักจะซ่อนอาวุธไว้ในถังขยะทั่วเมือง วิธีนะครับก็คือกด select ค้างไว้ นี่ไง อ่ะ แล้วก็เอาขยะออกแล้วก็หยิบปืนมานี่ครับ ไปเลยครับหลิง ไปครับ โอ้ย รอผมด้วยครับหลิง วิ่งเร็วจังเลย โอ้ย ขาวจริงๆครับหลิงเนี่ย นี่ไงเรามาถึงแล้วที่ร้านรีสอร์ทนี่ครับร้านอาหารแกบอกว่าฉุกเฉินแล้วดูว่าจะมีนักเลงอยู่ที่หลังร้านนะพ่อหนุ่มเอ้ย ช่วยหน่อยนะมีอันธพาลนะจัดการด้วยเจ้านายอ่า ทีนี้เราก็เราก็เป็นเหมือนผู้คุ้มกันอะไรอย่างนี้นะ ผู้คุ้มครองอะไรอย่างนี้ครับพูดอย่างนั้นนะอืมก็คือเราจะมาเก็บค่าคุ้มครองอะไรอย่างนี้เนาะ เฮ้ดูบทว่าจะมีสาวแล้วก็ไอ้บ้าคนนึงในเมืองนี้นะ เฮ้ แกบอกว่าใครบ้านะไอ้หนูนี่เอ้าเดี๋ยวเฮ้ย what what the เฮ้ย เฮ้ยลิง what อะไรวะเนี่ย what the heck โอ้ย เอาสาวเราโดนตุ๋ยแล้วว่ะเฮ้ยงานเข้าแล้วอู้เราต้องไปแก้แค้นนะครับทุกคน เดี๋ยวนะโอ้ยแก้แค้นหน่อย อะไรวะเนี่ยคุยกันอยู่หลัดๆโดนตุ๋ยซะแล้วโอ้โหเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยว่ะ นี่ไง แล้วเราก็ต้องไปช่วย manager ด้วยนะครับ นี่ไป save manager อยู่ที่ด้านบนโอเค นี่ไง manager ผมมาช่วยแล้วครับ manager นี่นี่ล่วงไป อ้าว manager หน้าตาแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ยบอยขอบคุณมากเลย เวลานี้เราต้องรีบหนีก่อนเราอาจจะโดนฆ่าได้นะอ้าว แล้วหลังจากนั้นครับ หลิงก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอ้าว เธอตายปะเนี่ยอ้าว ผ่านภารกิจเลยอ้าวสังงั้นเชียวครับเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยอ้าวสังงั้นเชียว เอาโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูหลิงก่อนว่า ตายจริงปะเนี่ยเฮ้ย เหตุเกิดเหตุช็อกขึ้นนะตอนนี้โอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม